สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ part ที่เป็นจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์นะคะ เรามาดูกันต่อที่ข้อที่ 36 นะคะ ข้อที่ 36 เป็นรูปกล้องถ่ายรูปนะคะ เราเคยคุยกันแล้วเนาะว่า รูปถ่ายเรียกว่า사진คำว่าถ่ายรูปนะคะกิริยาเรียกว่า사진을 찍다โอเคเนาะคำว่ากล้องถ่ายรูป เรียกว่า사진기หรืออีกคำหนึ่งคือคำที่ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนะคะ 카메라เพราะฉะนั้นตอบข้อ 3 นะคะ 카메라 เนาะคือกล้องถ่ายรูป ข้ออื่นนะคะคอมพิวเตอร์ทับศัพท์เหมือนกันเนาะคอมพิวเตอร์ 라디오 ก็ทับศัพท์เหมือนกันมาจาก radio นะคะวิทยุ ข้อ 4 텔레비전 ก็ทับศัพท์มาจาก television เนาะนะคะทีวีนั่นแหละโทรทัศน์นะคะ ต่อมาดูที่ข้อ 37 รูปนี้ชัดเจนเลยเนาะเป็นรูปคอมอยู่แล้วเนาะคนไทยก็เรียกคอมคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะคะ ตอบข้อ 1 컴퓨터 นะคะ ข้อที่ 2 냉장고 แปลว่าตู้เย็นนะข้อที่ 3 카메라 เมื่อกี้ดูไปแล้วเนาะคือกล้องถ่ายรูป ข้อที่ 4 휴대전화 หมายถึงโทรศัพท์มือถือนะคะคำว่า전화 แปลว่าโทรศัพท์นะ จริงๆ 휴대 หมายถึงแบบ portable นะคะ เราสามารถเคลื่อนย้ายได้ สามารถพกพาได้นะคะ เพราะฉะนั้นมือถือที่เราพาไปด้วยได้นะคะ ก็คือมือถือนั่นเองเนาะ ข้อ 38 นะคะ อันนี้เป็นรูปรถแท็กซี่เนาะ คนไทยก็ใช้ทับศัพท์เหมือนกันแท็กซี่ก็เป็นแท็กซี่ข้อ 1 นะคะ ข้อ 2 기차 แปลว่ารถไฟ ข้อ 3 버스 ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษเนาะ bus นะคะ รถเมล์รถบัส ข้อ 4 자전거 คือรถจักรยานนะ ข้อ 39 นะคะนี่เป็นรูปทีวี เมื่อกี้เราดูไปแล้วเนาะ เรียกว่า 텔레비전 เป็นคำที่ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนะคะ คำอื่นก็ซ้ำกันหมดเลยเนาะ อันที่ 1 radio radio วิทยุนะคะ 2 카메라 นะคะ ก็คือกล้องถ่ายรูป ข้อ 3 냉장고 ตู้เย็น ข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นรูปโทรศัพท์มือถือ เมื่อกี้เราดูกันไปแล้วเนาะ เรียกว่า 휴대전화 จริงๆ แล้วคำว่าโทรศัพท์มือถือ มีคำอื่นอีกนะคะ 1. 휴대전화 2 นะคะ คือ 휴대폰 3 นะคะ ก็คือ 핸드폰 เดี๋ยวนี้ใช้คำว่าสมาร์ทโฟนก็ได้นะคะ เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้เขาใช้สมาร์ทโฟนกันเนาะ ก็เรียกสมาร์ทโฟนก็ได้เหมือนกันนะคะ ข้ออื่นนะ 계산기 นะคะ มาจาก 계산하다 ตัวนี้หมายถึงการคิดคำนวณนะคะ 기 ก็คือเครื่อง เพราะฉะนั้น 계산기 เครื่องที่เราใช้คำนวณก็คือเครื่องคิดเลขนั่นเองนะคะ ข้อ2 텔레비전 โทรทัศน์ทีวีนะคะ ข้อ 4 ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยเนาะ 노트북 컴퓨터 ก็คือโน้ตบุ๊กนั่นแหละนะคะ คนไทยเรียกกันโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปอย่างเงี้ยนะคะ